ค่ำแล้ว พี่เจ้า จากไป น้องเฝ้า ห่วงใย รอพี่กลับบ้านนา <laughs> กะจ้อน ม่วนบ่ลูกหึ เบิ่งติล่ะพี่น้อง กะจ้อน ม่วนแม่ร้องเพลง บรรยากาศยามแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ลมวีวี ออกพรรษา หัวลมก็สิเริ่มออกเด้พี่น้องบัดนี้ ค่ำมาลมวีวีบัดนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลงพี่น้องบรรยากาศยามแลง ค่ำแลงลงแล้ว สิได้หยังน้อกินกับข้าวแลง <laughs> แม่ค้าคือสิบ่ได้กินข้าวแลงง่ายดอกพี่น้องเอ้ย เว้ามากะ จั่งหนึ่งกะ เป็นตาหน่ายชีวิตเจ้าของอีหลีหยังวะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าสลัวสลัว ท้องฟ้าสีสลัวสลัว บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามแลง ตะวันลับขอบฟ้า ฝูงนกกาบินกลับรัง เจ้ามาจากไป จากไป จากบ้านเกิดเมืองนอน โอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ข้อยคืออารมณ์ดีแท้ว่าพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหัวลมออกพี่น้องก็เลยป่วงแหน่จักหน่อยสั่นละล่ะ ป่วงป่วงเนาะข้อยก็ได้หัวลมออกห่าวใส่หัวลมออกพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เด้อเฮ้ย
แรกแรก
โอ้แบงค์ร้อย พันหนึ่ง
เงินร้อยเดียว
เบิดมื้อนี้บ่มีเงินร้อยก็เจ้าอัน เจอแต่แบงค์พันเฮ้ย แลกมาให้แม่ยายซอยบ่
นี่แรกมีที่ไหนวะ
โอ้บ่มีบ่มีแลกนำไผเนาะ คันมีบ่ยากดอก บรรยากาศอีสานบ้านนาพี่น้อง แสงไฟฟ้า อยู่ไสล่ะแสงไฟฟ้าโป้นพี่น้อง บ้านข่อยอาจจะ ไกลจากแสงไฟฟ้าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน โอ้ <laughs> นี่พี่น้องเสานี่มันตายพี่น้อง <laughs> โอ้ออกอยู่พ่อหินหินแต่ว่ามันไปทางนั้นลมพัดพี่น้องลมพัด มันก็เลยเสไป ว่าไงจ๊ะคนสวยของแม่ อยากฟังเพลงบ่ลูกหึ ฟังเพลงอีกไหมคะกะจ้อนคนสวย อากาศดีพี่น้องตอนนี้อากาศดีอากาศดีพี่น้อง บรรยากาศหน้าร้านอากาศดี ก็เลยต่างย่างออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอกพี่น้อง อูดอู่อยู่แต่ข้างในเลย โอ้ย กับ บ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง สิเป็นรอยตายโดยบ่ฮู้เมื่อเด้เนาะนี่เนาะ ข้าแต่นั่งเฝ้าสมบัติหลาย เบิ่งติล่ะพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง สุดยอดเลย ต้นไม้นิ่งสงัดตอนนี้ ปกติ ต้นตะกบต้นนี้เด้อพี่น้อง นกสิมาเต็มเลยจ้ะ แต่ว่า ช่วงภายในหนึ่งอาทิตย์นี่ บ่มีพี่น้องแปลกหรือเป็นน้ำฝนตกบ่น้อบาดนี้ อาจจะเป็นน้ำฝนตกเนาะ ก็เลยบ่มีนกนก นกกระจาบ เต็มต้นนี่เด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าฝนตกเข้ามานี่สองสามมื้อ เงียบเลยบ่มีเสียงนกเลยพี่น้อง เข้ามาลูกรถสิเหยียบเข้ามา เข้ามานั่นรถมาแล้วมาด้วยเอ้ยกระจอนรถมาแล้วลูกเร็วๆเร็วๆรถมาแล้วลูกเร็วๆเออ เว้าง่ายฟังความก็แม่นมึงนี่เนาะกระจอน กระจอนเว้าง่ายฟังความ พวกเพิ่นทำการทำงานข้างนอกก็ก็ทยอยกลับเข้าสู่บ้านแล้วเนาะค่ะตอนแลงยามแลง บัดตื่นเช้ายามมื้อเช้าก็เต็มเด้อพี่น้องเป็นเส้นเป็นสายออกไปทำงานข้างนอก อาชีพ ชีวิตแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เวลาตีก็สิถ่ายบรรยากาศหน้าร้านให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยออกไปไสบ่ได้ ถ่ายอยู่แถวหน้าร้านเจ้าของแหละพี่น้องเบิ่ง เอาให้พี่น้องชมเนาะพี่น้องเนาะ คำมากะ เปิดแสงสีจักหน่อยพี่น้อง ให้มันหุงเฮืองเหลืองเหลื่อม ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ มานี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามแลง กระจอนเข้ามารถสิเหยียบลูกกระจอน เร็วๆ เข้ามาลูกเข้ามา มากระจอนเร็ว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  มาลูกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วรถสิเหยียบลูกเร็ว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  ไปเขาหลังบ้านเลยลูกเขาหลังบ้านไป เขานอนหลังบ้านเลยลูกไปลูกเข้าไปเข้าไป หลังบ้านเลยเข้าไป อืมเข้าไปลูกเข้าไป ลมเย็นจ้วยจ้วยพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลง เย็นจ้วยจ้วย ให้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้า สลัวสลัวพี่น้องบ่แม่นท้องฟ้าแจ่มใสเด้มื้อนี้ สงสัยลม ลมหนาวสิเข้าแล้วล่ะพี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทางด้าน หน้าร้านก็สิประมาณนี้ หน้าร้านกะลูกค้าก็สิ มีเข้าๆออกๆก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อย่าเฝ้าเปิดเฝ้านายกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอื้อยราตรีบ่ได้ออกไปข้างนอกบ่มีบรรยากาศดีๆให้พี่น้องเบิ่งก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศนี่ล่ะแถวหน้าร้านเจ้าของนี่ล่ะ พอได้ลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง แทนความคิดฮอดคิดถึงเนาะค่ะเนาะ เอามืดลงแล้วพี่น้องบัดนี้โอเคเนาะพี่น้องเนาะถ่ายทำให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ติดตามให้กับช่องราตรี ชาแนล ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจ โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนจ้า